ดีค่ะ วันนี้กับช่องพาวิทวิตี้นะคะ วันนี้ก็เราจะ พูดอะไรดีวะ <laughs> ลืมคิดหมด
บอกไปกินข้าวไปกินข้าว
อ๋อ โอเค 1 2 3สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องพาวิทวิตี้นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปกินข้าวกัน
กินข้าว
กินข้าวกินข้าว
วันนี้กินอะไรดีพอ
แล้วก็ คิดก่อน เดี๋ยวต้องไปดูก่อน อันนี้คาบแรกเราก็เรียนอะไรนะ เป็น
ศิลปะป้องกันตัวของจีน
ศิลปะป้องกันตัวของจีนนะฉันแล้วก็ใส่ชุดธรรมะทแมงหน่อย
เป็นชุดกีฬาสีเลย
ชุดกีฬาสี เราไปหาข้าวกินกันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในโรงอาหารนะคะ
อุ่น
รอเพื่อนๆไปสั่งข้าวกัน
น่ากินมาก
ติดใจก๋วยเตี๋ยวมาจากซูเปอร์นะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรแต่เดาว่าน่าจะเป็นน้ำสตรอเบอรี่แล้วก็มีวุ้นมะพร้าว เดี๋ยวเราลองมาชิมกันว่าเป็นยังไง เรามาชิมกัน สตรอเบอรี่วุ้นมะพร้าว ได้แหละ
อร่อยไหม ชิมอีกที
นมสตรอเบอรี่ที่ นมเปรี้ยวรสสตรอเบอรี่แล้วก็ใส่วุ้นมะพร้าวอร่อยมาชิมดู ชิม อร่อยเหมือนนมเปรี้ยวบ้านเรา
อืม นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวใส่วุ้นมะพร้าว อร่อยอร่อย โชว์โลโก้กัน อร่อยครับผม
น้องแก้วน่ารักดีเนาะ
ซื้อพอแพ็กเกจแล้วน่ารัก กินต่อกัน ตอนนี้เราก็ทำการเรียนศิลปะการต่อสู้เสร็จแล้ว ก็จะขึ้นบัสกลับไปมหาลัยกัน <laughs> ขอความรู้สึกหลังเรียนหน่อยค่ะ
ว้าวรู้สึกเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวเลย
<laughs> ตบมือทุกอย่าง
ตบมือทุกอย่างเลย
รู้สึกยังไงหลังเรียนคะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะทำนิดเดียวเอง
เรากำลังเดินทางไปกินข้าวเที่ยงกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าข้าวเที่ยงเราจะกินอะไรกัน
เออวันนี้
แล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์เข้าปาก
อร่อยมากเลย กินร้านพี่ซ้าเมื่อกี้ เขาใจดีมาก
ใจดีมาก
เขาให้ส้มโอเรากลับมาด้วย
อันนี้แพ้กลับมากินไม่ไหวอิ่มมาก
2ลูก ใช่อิ่มด้วยอร่อยด้วย
ให้เยอะมาก
อาหาร อร่อยถูกปากคนไทยแน่นอน
ถูกใจค่ะ
เขาให้ส้มโอมาด้วย2ลูก แล้วก็เขาให้บนโต๊ะมาอีก1อัน
ใช่
อร่อยมาก เขาใจดีมากเลย
อร่อยมากหวานหวานโอเคเลย
สุดยอด
茶，珍珠 Q 弹奶茶8元一杯，草莓波波，清甜草莓脆波波，暖暖甜蜜。
เชี่ยชา อร่อยมาก กลับมาซื้อซ้ำ ไอติมสตรอเบอรี่ของเรากับวัว
มะม่วง
อร่อยมาก
อร่อยสุด
<laughs> หน้าตาน่ารักมากเลย อร่อยจ้าสุดๆ มีแมวจีนมาแอคท่าให้เรามาถ่ายรูป โอ้โห แสงสวยด้วย คนนี้โดนตกแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วกำลังกลับหอ เดี๋ยวเราจะมีเรียนช่วงบ่ายต่อนะคะ ตอน3โมง กินหมดแล้ว อร่อยมาก
ๆงบประมาณเท่ากันนะ
ซานซินซานซินซานซิน เราเดินไปร้านลับกันเราเห็นร้านอะไรอยู่ตรงนี้สักอย่าง ตอนนี้เรากำลังเดินไปอีกทางหนึ่งจะลงไปด้านล่างเห็นมีศาลา โอเค ไปกัน ทำตัวกลมกลืน โอ้ ตรงนี้เหมือนไทยมากเลย โอ้ มีศาลาด้วย แต่คนจีนนั่งอยู่ อ๋อ เรากำลังลัดเลาะมาทางแปลก
ไอ้ต้นกล้วยไทยปะเนี่ยต้นกล้วยไทย
เออ เหมือนเลย
นี่เราอยู่ไทยใช่ปะเนี่ย
เหมือนอยู่ไทยเลย เฮ้ย มีทางไปอีก ไม่น่าเป็นปัญหาเราคงเดินกลับได้ <laughs> มาสะท้อนแสงมากเลย เรากำลังเดินไปหาทางลัดต่อ เอ้ย ดูวิวดีกว่า ทางลับ แถวนี้น่าจะตึก นักเรียนจีนหรือเปล่า
ใช
หอพัก่เขา โอ้ เราได้ เฮ้ย มันน่านั่งพักผ่อนมากเลยอะ ได้ที่รับอีกที่หนึ่ง โอ้โห มีตรงนั้นด้วย โอ้ สวยอ่ะ ว้าว
ถ่ายให้แม่แบบให้เขาแบบ
ได้ที่นั่งเล่นแล้ว เดี๋ยวต้องพาชาวแก๊งมานั่งเล่น โอ้โค้งสวยจัง
เราไปเที่ยวเลย
อืม มีร้านผลไม้ด้วย
เขาขับตามเราปะเนี่ย
อันนี้ยังไม่ใช่ห้างอีกเหรอ มาล่ะ
หมาล่า
เสียงเขาดีอ่ะมาถึงนี่เลยอ่ะ
หรือเราไม่เหนื่อยเพราะหมาล่า
มาล่ะเรามีเรื่องสนุกสนุก
เราไม่ใช่นักท่องเที่ยว
มันเป็นฉงชิ่งเหริน
ฉงชิ่งเลยเหรอคะ
เออห้างเขาใหญ่มากเลย โอ้ใหญ่มาก มาล่ะ
มันมีรถคันหนึ่งอ่ะมันมีรถคันหนึ่งอะขับตามพวกเราไม่ใช่ไม่ได้ขับตามแต่แบบ
เสียงเขาดีมากตั้งเราอยู่เดินไกลจากเขาเท่าไหร่เขาก็พูดว่ามาล่ะ
มันวนอยู่แถวนั้นนะ ไม่เคยไม่จบไม่สิ้นอยู่
จริงห้างเขาใหญ่มาก
อะไรร้านนั้น ว้าวเราไม่เคยรู้โป่งกันเลย
ใช่ไม่เคยเห็นลูกโป่งที่จีน เราต้องตื่นตาตื่นใจ เดินทางไปห้างกัน เดินมาคิดว่าถึงแล้วอีก1 กิโลฮัลโหล
เดี๋ยวเปลี่ยนที่ให้เป็นตรงนี้แหละเดี๋ยวเปลี่ยนตรงไหน
เดินต่อ เฮ้ยอันนี้น่ารักมากเลย วัดสันจีนมาดูกันมีอะไรนี่น่ารักมากเลย
นี่น่าชิมน้ำหมู
ถึงห้างแล้วทุกคนเราเปลี่ยนห้างมาเป็นห้างตรงข้ามกับที่เดิมเมื่อกี้
แล้วก็ คนเยอะมากแบบเยอะมาก
จริง เราไปหาเสื้อผ้ากันดีกว่าร้านนี้น่ารัก เดี๋ยวไปดูกัน
ข้างอะสีแดงๆอะแต่ว่า อันนี้น่าสนใจอะปกติไม่รู้อะ
ในที่สุดเราก็เจอมินิโซแล้วน่าจะเป็นที่ของเราที่สุดแล้วจากร้านอื่นแล้วไม่น่าใช่เมื่อกี้ไปเจอรองเท้าโอ้สวยมากเลยจับปุ๊บ800กว่าหยวนโอ้โห
ไม่มีตังค์กับไทยแน่นะซื้อ
อุ้ย น่ารักอ่ะอุ้ยคุโรมิ เดี๋ยวต้องหาที่มันไม่มีที่ไทยอ่ะให้น้องเขาเฮ้ยจน可爱的โอ้ ทุกคนเราจะล้มละลายไหม ทำไมมันน่ารักขนาดนี้ทุกร้านเลยโอ้ยตุ๊กตา เฮ้ย โอ้ยน้องต้องชอบแน่เลยอันเนี้ย โอ้ยนี่ก็น่ารักมากเลยทุกคน
อยากได้มาทางนี้
เขาชอบกระเป๋าโอ้ย ไปดูขอไปเลือกของกันนะคะ
เอ้ยกลับกลับกลับ
เอ้เรามาลงลิฟต์กันกับการ
นี่ ลิฟต์เป็นกระจก
ชื่อ ฟูกำลังลง
นั่นก็คืออาหารในโฆษณาน่าจะเหมือนต้มยำกุ้งเลย หิวข้าวคิดถึงบ้าน คิดถึงบ้านจังเลย
เพิ่งวัน นี่เพิ่งวันที่3แล้วเนี่ย
ถ้าพวกไม้กวาดตัว
ค่ะเดินกลับกันพร้อมกับของมากมาย
เหนื่อยมาก
สุดๆ
แต่คุ้มค่ะ ไม่คุ้มตังค์
สุดๆ <laughs> คุ้มสิคนค่าทางใจ
เออ
โอ้น่ารักอะ <laughs> เมื่อกี้โดนถามว่าเมื่อกี้เกือบเข้ามหาลัยไม่ได้ <laughs> เพราะเขาปิดหมดแล้วเลยบอกเขาว่าหลิวเฉียวเชิงแล้วก็ฟังไม่ออกอีกเลยว่าเขาพูดอะไร <laughs> แต่ว่าขอบคุณค่ะที่ให้พวกหนูเข้ามา ไปหาข้าวเย็นกินกันก่อน
ดูจากบริบทเขาน่าจะบอกว่าเออดึกดื่นป่านนี้ออกไปทำอะไรกันข้างนอก
<laughs> นั่นน่าจะไปงั้นแหละ <laughs> แล้วถึงมหาลัยแล้วที่มืดๆอย่างนี้เพราะว่าไฟเขาน้อยมากเลยเรากำลังจะไปหาข้าวกลางคืนกินกัน
ข้าวกลางคืน
ข้าวกลางคืนแล้วก็เราจะไปดูกันว่าตอนคืนมหาลัยมีอะไรถึงจะมืดไปหน่อยแต่ว่าได้ยินเราหน่อยนะ ตอนนี้ก็คือมาแต่ว่าเหมือนร้านปิดกันหมดแล้วเราต้องมาหาว่ามันยังเหลือร้านไหนเปิดอยู่บ้าง มาดูภารกิจถ้าไม่ได้จริงๆก็มินิมาร์ท